พี่ซีหล่อจังเลยวันเนี้ย
ขอบคุณครับ ครับ
อ่ะหล่อไหมฮะ
เขินนะ
อือหือไถข้างแบบนี้ไถใจพี่ไปเลยอ่ะ อ่ะเชิญเชิญเชิญ
ครับแนะนำตัวนะฮะสวัสดีครับผมซีเดชครับรับบทเป็นพี่แกงครับ
ปรบมือให้พี่แกง มีซีแล้วก็มีใคร
มีซีก็ต้องมีคีนนะ
เออ
สวัสดีครับ ผมคีนครับรับบทเป็นหมูครับ
ปรบมือให้ผมโอเค ต่อไป พี่เต้
อ่ะครับผม สวัสดีครับ ผมอ่านนะครับ รับบทเป็นโปเต้ครับ
เย้เย้
ครับผม สวัสดีครับ อาชีครับรับบทเป็นพยศครับ
และสุดท้ายรุ่นพี่ เชิญครับรุ่นพี่
สวัสดีครับหลุยส์ครับรับบทเป็นจางครับ
เย้นะนี่คือนักแสดงนะจากแค่ที่แกง OnlyFools นะครับหล่อไหมหล่อไหมไม่อยากให้จบเลยใช่ไหมอาทิตย์หน้า.